ค่ะ มาต่อกันเนาะ ถึงข้อดีข้อเสียของ Manual Test แล้วก็ Automate Test นะคะ อ่ะ ลองทายดูซิว่า 2 อย่างเนี้ยเขาดี กว่ากันยังไงนะคะ หรือว่าเฮ้ยมีข้อเสียเปรียบกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ข้อดีของการManual Test อะเขาบอกว่ามันลงทุนน้อย ในมุมของนันเองก็เห็นด้วยในข้อนี้นะ แล้วก็ มองว่า มนุษย์อ่ะมันเป็นแบบว่าสามารถ design thinking ได้อะ เราอาจจะไม่ได้ถูกตีกรอบด้วยสคริปต์นะคะ หรือว่าด้วยคำสั่งอะไรที่จะมา control เรา สมมุติว่า test case อะ ณ ตอนที่ก่อนที่เราจะเริ่ม test อะ คิดว่าไม่น่าจะมีใครคิดได้ 100% นะ ในมุมมองผ่านมุมมองส่วนตัวนะ อาจจะ สัก 80% ก็เริ่ม start test อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือมันน่าจะไปเติมเต็มระหว่างการทำงาน เพราะว่ามันอาจจะมี invalid อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อือหือ อ่าฮะ แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยมันจะคุ้มค่าในแค่ระยะสั้น ถูกแล้วค่ะ เพราะว่ามันอาจจะใช้ได้นะ phase นั้นๆแค่นั้น phase หน้า หรือว่าไปเจอข้อผิดพลาด หรือว่ามีการ modify มีการ enhancement ขึ้นก็ต้องอาจจะใช้ได้แค่บางส่วนนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ต้องมาปรับเปลี่ยนตามสภาพนะคะ แล้วก็ข้อเสียของ manual ก็คือ เนื่องจากว่า manual คือมนุษย์เป็นคนทำเนาะก็จะใช้เวลานาน นิดนึงอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะต้องแบบมาทำงานซ้ำก็คือรวมๆแล้วคือใช้เวลานานในการทำงานนะคะ ส่วน Automate Test นะคะ เขาบอกว่า สำหรับงานที่ ต้องทำซ้ำๆนะคะ แล้วก็ มันเสถียรแล้วอะฟีเจอร์นั้นๆเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วอะเราเอา Automate มาช่วยตรงเนี้ยก็จะเหมาะมากๆ เพราะว่ามันจะลดแรงของ manual ได้เยอะตัวอย่างเช่นการ regression อะไรเงี้ย อ่าฮะ ฟีเจอร์ที่แบบว่าเออเสถียรแล้วไม่ได้มีการอัปเดตนานแล้วอะค่ะ ก็สามารถใช้ Automate อะมาช่วยลดงานของ manual ได้นะคะ ส่วนข้อเสียเขาบอกว่าเนี่ย ข้อเสียของ Automate เขาใช้ ทุน ในการ ทำงานอะค่อนข้างเยอะกว่า Manual Test นะคะ แล้วก็ในบางครั้ง Automate Test ก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกงาน อันนี้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออเนี่ยถ้าสมมติว่างานนั้นอ่ะ มันเกิดขึ้นมาใหม่อะค่ะ เป็น new feature เนาะโดยมากจากประสบการณ์ก็จะต้องให้ Manual Test เขา test ก่อนนะคะ เพื่อหาข้อผิดพลาด จากนั้นถ้ามันเสร็จสิ้นของใน phase ของการทำ Manual Test แล้ว Automate อะเขาจะมาช่วยเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะอะฮะประมาณนี้ หรือว่าที่อื่นๆก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างนะคะ ตามเขาเรียกอะไรตามรูปแบบของงานนะคะเนาะจ้ะไว้รอบหน้ามาแชร์เรื่องดีๆ เกี่ยวกับงานสายไอทีอีกนะคะ